เวทตะกี้นี่ไม่ได้คุยกันตะกี้นี่เวท
ยืนให้แทง
ตะกี้ไม่ได้คุยกันอย่างนี้เลยนะเวท
ไม่ได้
แย่เดี๋ยวกู
มาครับมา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 พอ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 พบกันแล้วใช่ปะมีเช็คด้วยใครไม่มาออกสิทธิ์ออกเสียงนะไอ้สัตว์พอแล้วพอแล้ว มามามาต่อยืนยืนยืนต่อแถวเรียอาแถว
ไอเวทอยู่กูแน่
แถวตอนเรียงแถวตอนเรียงห้า
ไอเวทอยู่กูแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูแค่ได้ไอเวทมาแค่นั้นจบ
เออเดิน
เรื่องอะไรพี่พี่ตีเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่อง
มามามามึงเข้าไปเข้าแถวกันดิมึงยืนเข้าแถวกันดิ
มา
ยืนเข้าแถวกัน
แถวตอน
ออกเสียงออกเสียงมา
เข้าฟังทีเดียว
แล้วฟังทีเดียว
ลุงมาเลยลุงอยู่ไหน
เรื่องอนาคตของแก๊ง
อนาคตของแก๊ง
อยู่ที่เสียงของทุกคน
ถูกต้องขึ้นมาดี
จะเราจะรวยไวหรือว่ารวยช้า
ลุงอยู่ไหน
ถูกต้อง
อ่ะ
อ่าไอ้ตีเล่าไอ้ตีเล่าก่อน
นี่มันหน้ากระดานไม่ใช่เหรอวะ
ทำไมถึงถึงให้ออกเสียงอย่างนี้
ได้หน้ากระดาน
เริ่มเรียนลูกเสือเลย
กูบอกแถวตอนเรียงห้า
ก็เรียงกระดานไปเลยครับ
เข้าใจกูจะบอกทุกคนก่อนนะเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังก่อนก็คือลุงตอนเนี้ยได้เงินส่วนนี้เป็นของลุงเนาะใช่ไหมครับลุง
ใช่
เงินส่วนของลุงใช่ไหมโอเคลุงก็ได้เอาเงินตัวเองเนี่ยทั้งหมดจำนวนสิบสามล้านเนี่ยไปเสียให้กับบาคาร่า
ถ้าถ้าพูดตามตามจริงก็หกล้านนะของกูอีกหกล้านนะของแก๊ง
โอเคหกล้านของลุงหกล้านของแก๊งได้เสียไปกับบาคาร่าแล้วตอนนี้ทำให้เกิดอ่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของแก๊งว่าจะเป็นยังไงต่อไปดังนั้นวันนี้ที่เรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันก็เพื่อที่จะชี้วัดชี้อนาคตให้กับคนในแก๊งว่าสุดท้ายแล้วลุงเนี่ยเหมาะสมในการถือเงินแก๊งจริงๆหรือไม่ดังนั้นที่เรียกทุกคนมาเพื่อทำการโหวตแต่โหวตที่นี้ไม่ใช่โหวตแค่ยืนฝั่งเสียงใดเสียงหนึ่งมากก็จบไม่ใช่มันคือโหวตแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ด้วยว่าฝั่งเขาเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะถือเงินจริงๆไหมแล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะถือเงินจริงๆหรือไม่ดังนั้นพี่เป็นตัวแทนของฝั่งมาตินใครที่เห็นเหมาะว่ามาตินควรถือเงินแก๊งและจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรในแก๊งต่างๆนานาให้มาอยู่ยืนข้างหลังพี่ส่วนใครที่มั่นใจว่าลุงยังมีประสิทธิภาพอยู่ในการที่จะทำแก๊งเอาเงินแก๊งไปทำอะไรก็ได้
กูเชื่อใจมึง
ให้มายืนข้างหลังลุง
ทำไมลุงเขาทำอย่างนั้นนะวะพี่พี่ตีแต่ผม
นี่คือต้องตีกันและชนะใช่ไหม
ใช่สิบวินทั้งหมดสิบวิน
ขัดกับลุงจัดพี่ตี
หย่อยอย่างนี้มี
ไม่ใช่พี่น้อง
เวทเวทตะกี้นี่ไม่ได้คุยกันตะกี้นี่เวท
ยืนให้แทง
ตะกี้ไม่ได้คุยกันอย่างนี้เลยนะเวท
ไม่ได้พี่ต้อง
เวท
ด้วย
เนี่ยกบฏ
เวท
พี่ต้องแทงกับตัวเองด้วย
ไอเวท
ไอสัตว์
ไอเหี้ย
ไอเหี้ยเรื่องนี้มันเกิดจากกูนะไอเหี้ย
ไอเวท
มึงฟังนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ไอเวทมึงทรยศจริงเหรอเวทไอเวทเรื่องใหญ่นะเวท
ผมว่าเวทมัน
ไอเหี้ย
ไอเหี้
ย
คุณต้องเคารพสิทธิ์ที่เขาทั้งทั้งฝั่งเชอรี่ทั้งฝั่งลุงต้องเคารพ
ผมมาเลือก
ต้องเคารพฝั่งที่เขาเลือก
แต่ผม
นี่ก็ต้องใช้คนเท่ากันป่ะเนี่ย
อย่าอย่าโกรธอย่าเกลียดกันเขามีสิทธิ์ออกเสียงที่บอกเราเอาโหวตแต่โหวตที่นี้เราไม่ได้แค่เราไม่ได้ยืนแค่ตรงนี้โหวตทั้งหมดสิบวิน
ฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งไหนที่ชนะสิบ win ก่อน คนนั้นก็ถือว่าเป็นฝ่ายที่ชนะ
เพราะคนไม่เท่ากัน
ในการโหวตไป
มึงส่งไม่มึงส่งตัวคนที่เข้ากันมาดิมึงกล้าฝีมือบ้างมึงไม่กล้าวัดฝีมือหรือเปล่าล่ะ
ไม่สนไม่ไม่สนครับ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่กล้าวัดฝีมือไอ้เวทไอ้เวทก็ไม่กล้าใช่ไหมมีชิโร่ก็ไม่กล้าใช่ไหมไอ้เวทมึงพูดมาเลยว่ามึงไม่กล้า
เชื่อถือได้แค่นี้
รักไม่จริงครับพรุ่งนี้รักไม่จริง
เออก็ไม่กล้าอยู่ดี
สร้างความเชื่อถือได้เท่านี้จริงๆเรื่องการถือเงิน ถือว่าคุณลุงสร้างในแค่นี้ที่เหลือเขาว่าวัดของเขาเองเขามีสิทธิ์ออกเสียงของเขาเอง
โอ้มึงดูมาชงมาเชแดงสักยังไม่กล้าไอ้เหี้ยกูกระจอกอ่ะ
เล่นได้แค่ไม้กับปากฉลาม
ถูกถูกครับ
เล่นได้แค่ไม้กับปากฉลาม
โอ้กระจอกไม่กล้ามึงดูดิจำนวนคนก็ไม่กล้าแล้วจำนวนคนก็ไม่กล้าแล้วอย่างนี้พวกมึงก็ชนะอยู่แล้วอย่างพวกมึงก็ชนะอยู่แล้วอ่ะมึงก็ลองดูว่าแฟร์หรือเปล่า เจ เค ไม่ใช่อย่างนี้แค่นั้นแหละเนาะเรามาเราเราได้หมดเราได้หมดเราได้หมดมาเราได้หมด
ความแฟร์
เราได้หมด
ได้ไม่มีใครชม
ใช่
เออ
ตอนเราเสียอะไรนี่เหี้ย
ลุง
ตอนเราบวกก็
จริงครับลุงลุงโชว์มาแล้ว
เอาเงินไว้ฝั่งนู้นเงินก็ไม่เพิ่มใช่ไหม
ก็อยู่เท่าเดิมเหี้ยอยู่เท่าเดิม
ถูกถูก
แต่ถ้าลุงลุงเผลอๆลุงต่อยอดได้
อ่ะกูต่อยอดกูซื้อเทสลาได้อ่ะกูกูอ่ะกูมีผลงานให้เห็นอ่ะ
มีให้เห็น
แน่ลุงเข้าไปลงเสมอ
นะครับฝั่งนี้ต้องถอดหน้ากากนะไอ้หย่อยถอดหน้ากากด้วยเดี๋ยวฝั่งนู้นต้องถอดหน้ากาก
ได้เลยครับ จุกจุกถอดหน้ากากหน่อยจุก
ถอดที่
อ๋ออยู่แล้วพี่
ว่าแม่งใส่เกาะแน่เลยว่ะ
ขนาดเทสลาลุงยังเล่นและซื้อได้เลยอีกหน่อยซื้อบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
เออถ้ากูมีสามสิบล้านกูเอาถ้าได้ก็คือได้ถ้าดวงมันมามันไปรุ่งเลย
หมดเลยครับ
ใช่ครับ
ต้องเอาทุนไปต่อยอดอยู่แล้ว
มันมีขึ้นมีลงครับของแบบนี้
ถูกครับ มันมีวันเสียมันก็ต้องมีวันได้
จริงครับจริง
ของอย่างเงี้ย
ไอ้ลุงได้มากกว่าเสียนี่ใช่ไหม
ใช่ได้มากกว่าเสีย
อันนี้อาจจะไม่ใช่วันของลุงก็ได้
แล้วแล้วฝั่งนู้นน่าจะขับพวกพวกไอ้นั่นอ่ะ
เออพวกรถโลนะครับ
ไอเต็กอะรถโลอะ
ใช่
เออ
ไอ้จุกถอดหน้ากากดิลุงเราขับเทสลานะ
ถอดที่ไม่มี
รู้ตรงรู้มือ
พูดง่ายๆเลยครับลุงไอ้ไอ้ข้างหลังมันคือขาพนันหมดเลยครับ
ไอ้เฮียนี่ก็ร่อนปิ้นป้อนนะไอ้สัตว์เนี่ยมึงดูเดี๋ยวไอ้เฮีย
เออเออเออ
เฮียทำมันทำนับไอ้สัตว์
ไอ้เป๊ปเอาลุงถึงผมเอาให้ปะ
เออไอ้เป๊ปอะไอ้คอมเอา
โอ้ไม่ไหวแล้วไอ้เป๊ปอ่ะไอ้เป๊ปไม่ไหวจริงไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปน้องกูนะ
เออเออเจเจสวยเนาะ
ไอ้ไอ้เป๊ปเพื่อนกูเจกูใช้ไปซื้อน้ำ
ฝั่งนี้มีเก้านะครับ ฝั่งเท่ากับว่าฝั่งนู้นน่ะจะจะมีสิบนะครับ เพราะยังไงฝั่งนู้นเขามีคนมากกว่าอยู่แล้ว
ได้ไม่มีปัญหาได้ไม่มีปัญหา
ตามส่วนหนึ่งคน
เอาแค่สิบ
เป๊ปเป๊ปถอยหน่อยไม่ต้องแอคเป๊ป
เป๊ปเบาๆหน่อย
โอเคตามนี้นะครับสิบ win นะสิบ win ได้แค่ประชากับไม้นะครับโอเคห้ามใส่เกาะนะ
ไม่มี
ใส่อยู่แล้วครับไม่มีใส่อยู่แล้วครับ
โอเคโอเค
บัฟมันด้วยนะไอ้สัตว์บัฟมันด้วยนะ
บริสุทธิ์ป่ะครับใส่ก่อน
มึงบัฟด้วยนะ
เต็มตัวเต็มตัวฝั่งฝั่งฝั่งหน้ากากคัดคนสิบคนเลย
มีชุบไหมมีชุบไหมครับมีชุบไหมครับมีชุบไหมครับ
ชุบได้ครับชุบได้ชุบได้ครับชุบได้ชุบได้
บัฟ
นี่คืออะไรหนึ่ง
บัฟบัฟ
กดใส่ก่อนแล้วเรากด X
บัฟปะบัฟปะ
บัฟบัฟบัฟดิบัฟด้วยไอ้สัตว์บัฟด้วยบัฟด้วยไอ้เหี้ยไอ้จุกบัฟด้วยนะไอ้สัตว์มันจะได้หัวเสียมึงมึงจับไอ้เหี้ยเวทไอ้จุกไอ้จุกว่าโนหนึ่งมึงคือมึงไม่ใช่ไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเล็งมันเลยมึงเล็งไอ้เหี้ยเวท
ไม่ใช่พี่จุกนะผมว่าลุงนะโนหนึ่งอ่ะ
ว่าเอาไอ้จุกไปเล่นไม้แรกเลย
หัวพี่จุกไม้แรกดีกว่า
ตีแล้วดิตี
<laughs>
คือถ้ามาส่ง
ตายก็กด
คือถ้าฝั่งนู้นส่งเวทมาไม้แรกแล้วแล้วเมแล้วเวทไปนี่คือจบแล้วนะ
ไม่มีใครรู้หรอก
ตายแล้วกดเกิดเลย
อันอันนี้ทีละคนเหรอ
ไปรวมดิรวมดิไปได้ทีละคนรวมเลยไม่ต้องรวมอยู่แล้วมันไม่ได้ทีละคน
ดูครับดู
อันนี้ปีนลอยไปเนี่ย
ปีร้อยเลยฝั่งเราปีร้อยเลย
ปีนบันไดขึ้นลิฟต์เลย
ไหน
จริงหย่อยหย่อย
มีใครบ้าง
จริงจริงหย่อยพูดถูกนะ
เขาทางการจัดเลยลุงเขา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 คัดตัวอีสปอร์ตเดียวเลยอ่ะผมได้ยินอ่ะ
เอาเฮ้อะ
ดูแต่ละคน สภาพเดินไม่ไหวแล้วบางซุปอะโอ้เต๋ยมาพี่คอมว่าไงเต๋ย
เด็กเต๋ยไปจีเล็กแบบไป
เต๋ยนะ
จีเล็ก
เออมันแข่งจีเล็กดีกว่า
เต๋ยเต๋ยกลับไปกลับไปกิน
แต่ว่า
เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อม
พี่พิงพี่พิงเป็นกบฏให้อยู่คนนึง
สอง
พี่พิงกบฏอยู่ในฆ่าเขาด้วย
มาแล้วมาแล้ว
เด็กเกอร์ยาบังเด็กเกอร์ยา
เฮ้ยอย่าเหลี่ยมนี้บังอย่าเหลี่ยม
เฮ้ยเด็กกงเด็กเกอร์อะไรวะ
เกอร์อะไรวะบังเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ใส่หน้ากากไอ้เหี้ยไนท์อ่ะ
เอาไม่ใส่หน้ากาก
ไอ้ไหนใส่หน้ากาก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 
ไอ้เวทอยู่นู่นไอ้จุกมากูไอ้จุกมากูไอ้เหี้ยเวทอยู่นู่นไอ้จุก
ได้ได้
นี่ไงไอ้เหี้ยเวทอ่ะมึงรอบดิโป่งแล้วเนี่ย
บ๊อบทำไรบ๊อบบ๊อบ
ได้คอมมึงเอาเวทดิมึงเอาเวทดิจุกกูไอ้เหี้ยเวท
ชุบอยู่ชุบอยู่
อุ้ยอุ้ยลอยลอยสูงเกินไอ้เหี้ยชุบหน่อยอุ้ยชีวิตลอกสองหัวไอ้สัตว์
ลุงลุงอย่าเนียนอย่าเนียนกรรมการเห็นอยู่อย่าเนียนตายแล้วตายแล้วโอ้โหโคตรเกรียนขอร้องอย่าอย่าเหลือคนเดียวนะเหลือคนเดียวนะปิดคนเดียวได้ปิดคนเดียวได้ชุบก็ได้ชุบก็ได้หรือปิดคนเดียวก็ได้
มึงไหวน้องมึงไหวมึงไหวมึงไหว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
มึงไหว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 โจกโจกโจกมึงไหวโจกโจกโจกมึงไหวเข้าไปสองหัว
ไม่ใช่มันไม่ใช่จุก
ตอนอีกดอกหนึ่งไปไอ้เหี้ยมันไม่ไหวกับมึงมันไม่ไหวกับมึงมันไม่ไหวกับมึงแค่นั้นแหละมันชุบนั่นแหละ
มา
มาดี
พี่มาดีดูขวา
ยังไม่จบอีกควายยังมั่วยังไม่จบ
ฝั่งเขาไม่ใส่หน้ากาก
มึงต้องไปเอาไอ้เต๋ยมึงต้องไปเอาไอ้เต๋ยมึงต้องไปเอาไอ้เต๋ยไอ้เต๋ยชุบโอเคมาดี
นี่ไงจบ
เขาไม่ใส่หน้ากาก
หน้ากาก
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือแข่งไปแล้วไม่คืออะไร
โคตรกล้าดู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 โคตรกลัวดูเต๋ยดิคอมคอมไปเอาเต๋ยดิเอามาเอาเต๋ยหน่อยดิไปไปน้องปีหน่อยดิ
เฮ้ยบ่อยมันใส่แฟชั่นได้ป่ะมึงมึงมึงไปบ่อยมันใส่แฟชั่นดิเออมันงงอ่ะบ่อยมันใส่แฟชั่นเลยเราถอดแฟชั่นเราถอดแฟชั่นให้มันใส่แฟชั่นดิ
คอมคอมไปปีหน่อยดิคอมไปปีหน่อยดิไปปีหน่อยดิน้อง
เมื่อกี้ผมบัฟร้อยเลยผมเอาหมดอ่ะ
ผมไปปีหน่อยดิตรงเต๋ยอ่ะเออเดี๋ยวเอาเต๋ยก่อนเลยเดี๋ยวลุมก่อนเลยหมูกระทะน่ะเอาเดี๋ยวลุมลุมเลยนะแกปะใส่เลยนะเอา
กี่วินอ่ะกี่วินอ่ะกี่วินอ่ะมันเล่นกี่วินอ่ะ
สิบวิน
สิบมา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 
ขออนุญาตเปิดบางใครนะ
แก้แก้แก้ครับแก้หน่อย
ไอเวทตายเพราะผมนะไอเวทตายนะ
มึงเลี้ยงไอ้เหี้ยเวทไว้ไอ้เหี้ยเวทมันห่าง
ไม้โนหนึ่งพี่จุกไม้โนหนึ่ง
เอาแล้วอ่ะ พี่เข้าแล้วพี่
ยังไม่เลยยังไม่ได้ทับเลยใส่แฟชั่นอยู่เนี่ยเอาเลยเอาเลย
ตีกันเองไปพี่เขาตีกันเองไป
ตายดิเฮียพวกเฮีย
โอ้ยสัตว์
ปากถึงปากดีเหรอเฮียคอมไอ้สัตว์
มันมีแต่เสียงมันมีแต่เสียงเฮีย
ไปหนึ่งโง่ไอ้ควายไอ้โง่
เฮียเกย์สัตว์เด็กเฮียลูกเฮียมึงไม่ได้ดิ
มึงตื่นได้ไงเยี่ยมตายเลยเฮีย
ตีหมด
เราไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิวจัดไหวชิวจัดไอ้เฮียทำไม่เหมาะกับถือเงินหรอกมึงมึงดูอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาใหม่ครับลุง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราเข้าไม่ไม่เป็นกลุ่มครับ
เออเราเข้าไม่เป็นกลุ่ม
ผมว่ามีดมีดต้องไปจับไปเวทให้ตายก่อน
ไม่เราอย่าใช้มีดเยอะดิเฮียมึงมีไม้ไหมเนี่ย
จริงต้องเล่นไม้
ไม่มีครับลุง
โอ้ยสัตว์เอ้ยเฮียไม้เราน้อยไอ้เฮียดูมึงดูฉลามดิ
ฉลามสามฉลามสามไม่รู้อันเนี้ย
มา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 เกาะกลุ่ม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 เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายเราเล่นซ้ายเราเล่นซ้าย
มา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 
ชิชิโร่อยู่ไหนวะชิโร่อ่ะมาดิ
มามามามึงมานี่
เต๋ยเต๋ย
โง่อีกหนึ่งควายเชี่ยจุกโง่
ไปไปไปมึงไอเจ
ยิงไอ้จุกโง่นี่ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไปไหนคอมมานี่มามึงมานี่มา
คอมสวยน้อง
มานี่มาไอคอมไอสัตว์มามามา
แวะชุบก่อนแวะชุบก่อน
พี่ชุบพวกเราดิพี่ชุบพวกเราดิพี่เป๊ป
พี่ตีพี่ตีเบสไปเล่นพี่ชุบพี่เต๋ยเนี่ย
เฮ้ยมันสิบคนนี่หว่าไอ้เฮียลืมไปมันสิบคนมันสิบคนเราไหวเราไหวมันสิบคนควายมันแค่คนเยอะไอ้เฮียมันกลัวแพ้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกลัวแพ้
มันสิบคนไอ้เฮียลืมมันสิบคน
จริงครับจริงครับจริง
จริงครับจริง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 โชคไม้บ้านดิเพื่อนกดล็อกบางใครดิกดล็อกโซ่ตัวดิเพื่อนปรับร้อยได้
ไม้จุกแล้ว
กูเปิดลำคอออโต้กูเปิดลำคอออโต้
ไม่ไหวเอ๊ะจุกไม่ไหว
มันได้แค่คนเยอะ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 ไอ้เหี้ยมันได้แค่คนเยอะเท่านั้นน่ะ
คนเยอะคนเดียว
คนเยอะคนเยอะก็เยอะไงก็เยอะไงสิบสิบมันต้องใช้คนเยอะอยู่แล้ว
สวยพี่บ๊อบสวย
เฮ้ยเวทตายแล้วเวทตายแล้ว
พี่คอมตายพี่
ตายซะเยี่ยมาดี
โชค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 
เอ๊ะอากาศดิเฮ้ยไอ้ก๊อต
พ่อค้า
สวยชุบชุบชุบเร็วชุบชุบไปสัตว์จะพูดเยอะไอ้เหี้ยกระจอกไปเฮ้ยชุบด้ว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 ยสวยโอ้ยเหี้ย
ไอ้สวยสวยงานรู้มือจัด
เฮ้ยมึงต้องชุบด้วยนะ